หมูใส่มะเขือนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือต้องหั่นต้องผ่าแบบนี้นะคะ ผ่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาล้างให้สะอาดนะคะ ตรงนี้โอ้ยแมงวันหาขัวตายบ่แล้วคราวนี้ก็นี่ อันนี้ก็คือแบบ
อันนี้คือเครื่องปรุง
อันนี้เครื่องแกงนะคะ
เครื่องเทศเครื่องเทศ
เครื่องแกงเครื่องเทศนะคะตำกับประมาณนี้
จะมีอะไรบ้างคะเครื่องเทศมีอย่างเนี้ยค่ะ
มีแค่ หัวจิงไข่นะคะ หัวซิงไข่เนาะค่ะ แล้วก็พริก สดนะคะตำค่ะตำค่ะพี่น้องค่ะนะคะ
ค่ะ
ตำเข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
เพื่อความแซ่บนัวนะคะ
ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อแล้วก็ติดตามตอนต่อไปค่ะนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะครัวคุณจรค่ะต่อไปเราจะทำการปรุงเครื่องทั้งหมดลงกระทะหรือหม้อพร้อมกันนะจ๊ะ
ค่ะ คันบ่ลงกระทะกับลงกระเทยไปเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นกระเทยพรีเมียมนะคะ
ค่ะค่ะ
สนใจติดต่อได้ค่ะ
ได้
รับสมัครแฟนคลับแฟนเพลงแฟนตัวยงแฟน คู่ขวัญคู่ชีวิตนะคะ
อุ๊ย งั้นเลยเหรออุ๊ย
อะไรอย่างนี้ตามดีตามแหลกนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยค่ะสักครู่แล้วก็จะ
ค่ะ เออ